เราก็เดินมาตั้งแต่ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านเนาะก็ตัดมาลัดเลาะมาจากสถานีรถไฟก็เดินมานะ ก็จะมีร้านเล็กร้านน้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ ก็ถ้าเรา เดินมาจากบ้าน นะคะ เราก็จะมาขึ้นรถได้สองสาย ก็จะเป็น สองป้าย <laughs> สองป้ายรถเมล์นะคะทุกคน พี่ณีก็เลยคิดว่า เดินเอานะคะ อากาศมันดี ก็เลยคิดว่า ไม่ต้องขึ้นรถเมล์แล้วยิ่งขากลับนะคะ มันไอ้นี่นะขากลับมันหนัก ก็ยิ่งขึ้นรถไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรา จะต้องเอา รถเข็นขึ้น รถเข็นขึ้นยกขึ้นรถเมล์ มันหนักนะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะ ไปบ้างเนาะ ก็ดีใจ ที่ได้เงินค่ากับข้าวนะคะทุกคน บิลรายเดือนมันเยอะมาก เยอะมากฝ่า รายจ่าย รายรับนะ ถ้าเราไม่จ่ายมันก็มาดุบเราเนาะ มันก็เลือกจ่ายจ่ายก็ไม่หมดนะคะทุกคน ชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราต้องกินด้วย ก็อย่างว่าเนาะ เราก็ เป็นแม่คน ก็ เด็กเนี่ยน้องยาเลโอเขาทำงาน เขาก็ยังเพิ่งเริ่มต้นบิล ตอนนี้เขายังไม่ทำงานเนาะ แล้วเขาเรียนดนตรีด้วยเรียนอย่างอื่นด้วย เขาได้มาเขาก็จ่าย บิลเก่าๆของเขาเนาะแล้วเขาก็ กำลังเริ่มต้น เขาก็จะเคลียร์ <laughs> บิลของเขาเนาะอยู่เมืองเนี้ยตัวเล็กตัวน้อยมีบิลหมดนะคะ ทุกคน มีหมดนะคะ บิล ประกันหมอบิลอะไรนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะรถ ส่งของก็จะเยอะ นะคะ รถบรรทุก <laughs> ก่อสร้างก็จะก่อสร้าง แถวนี้ก็จะเป็น บ้านเก่าๆเขาก็จะทุบ ทิ้งนะคะก็ทุบ ไป ยาวเหยียดเลยนะคะ แล้วเขาก็ ปลูกตึกใหม่เนาะ ก็อย่างที่พูดเนาะ เด็ก อยู่ต่างประเทศเนี่ยเวลาอายุ18 ปีนี่บิลมันจะเข้ามาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ พออายุ25แล้วก็จะไปขอให้รัฐบาลช่วยเขาก็ไม่ช่วยเนาะ พออายุ25เขาก็จะต้องหางานทำอันนี้เด็กเขาหางานทำที่อย่างที่ว่าเขาไม่สบายเขาอ้วน200 ฝากิโลนะเลโอ เขาก็เป็นโรคซึมเศร้าอาการเขาไม่ค่อยดีเขาก็รักษาตัวตอนเขาก็เล่นดนตรี ลูกชายเขาก็เล่นดนตรี ช็อปใหญ่ของเรานะ เลโอเขาก็เล่นดนตรี จนเขารักษาตอนนี้เขาก็ผอมลงแล้วเขาก็ฝึกงานในฟิตเนสนะคะ แล้วเขาก็เรียนจ่ายค่าเรียนของเขาเองเนาะเขาก็ทำงานตอนนี้มันก็ต้องเสียหลายๆอย่างค่า RVS ค่าอะไรคนแก่ แล้วนี้เราเขายังอยู่กับเราอยู่ เขายังไม่ฟื้นตัว ไอ้เราก็เป็นแม่ เราก็ไม่ยุ่งเรื่องเงินก็รอให้เขาเอาตัวรอดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ผ่านมันก็หมดไป190 200นะคะก็ได้ปลาหมึกนะคะ ได้เนื้อ ได้ไก่ ได้อันนี้นะคะ ได้ปลา ได้น้ำปลา ได้เป็ดได้ไข่เขาก่อสร้างเนาะเขาทำใหม่เราก็ของก็ไม่ค่อยมีนะคะวันนี้ ของไม่ค่อยมีพี่นีก็จะเอาแพ็คใส่รถเบนซ์พี่นีนะรถเข็นเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านเขาก็ก่อสร้าง ข้างในก็จะขายของที่เป็นแพ็คใหญ่ๆเนาะพี่นีก็จะถ่ายทำไม่ได้คนข้างในมันเยอะนะรถมาแล้วแต่มันไม่มีที่กดตั๋วพี่นีก็เลยไม่ขึ้น ว่าจะขึ้นรถเมล์ไปสักสองป้ายก็ยังดีตอนนี้มันไม่มีที่กดตั๋วก็เลยไม่กล้าเสี่ยงขึ้นไปเนาะเดี๋ยวกลัวโดน190ไม่คุ้มจะถ่ายข้างในนะคะตอนนี้คนมันเยอะแล้วเขาปิดกั้นแบบก่อสร้างเนาะเขาทำใหม่มันก็เลยรถมันก็ฝ่างกันไปฝ่างกันมาเราจะมัวไปถ่ายก็ถ่ายไม่ได้เนาะเพราะเขาจัดของกันอันนี้พี่นีก็จะเดิน ก็ได้ไก่ได้เนื้อสเต็กเดี๋ยวเราก็ไปตัดตัดตัดนั้นเราก็ได้สเต็กปลาหมึกอัดที่เขาทำเป็นสเต็กเนาะเดี๋ยวเราก็ไปแบ่งเอาไว้เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อตามมิโครนะ100เดียวซื้ออะไรไม่ได้ จับอะไรไม่ได้ อันนี้เราก็ได้ทุนๆไปเนาะทุนไปหน่อยนะว่ามันจะไป อยู่ได้กี่วันนะคะ อาหาร สำหรับให้ซื้อให้แต่ลูกเนาะเพราะว่า เราเป็นแม่เขาเราก็ไม่อยากพูดเนาะเวลาเพราะเขาไม่เคยขอเงินนะคะ รถ เขาไม่เคยขอเงินแม่นะคะ แต่เพียงแต่ว่า ขอให้มีของกินเราเป็นแม่เนาะพอ อะไรมันจะหมดตู้เย็นก็ใจมันว่าหายดีนะที่ลุงจ่อยเขามานะ ลุงจ่อยเขามาเราก็นั่ง คิดอยู่นะว่าจะทำยังไงเนาะ <laughs> จ่ายบิลไม่จ่ายก็ไม่ได้เนาะ ก็นั่งอยู่เสียงเคาะประตูตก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  หน้าต่าง เอาผักมา ให้ เขาก็เห็นพี่นีนั่ง น้ำหูน้ำตาเข้าเนาะ เออพี่นีก็ถามว่าเออเข้ามาดื่มกาแฟก่อน แกไม่ค่อยมีเวลาแกรีบ แกวิ่งแกเนาะอายุแกก็70ฝ่าแล้วลุงจ่อย ก็เลยบอกโอ้ยฉันกลุ้มใจ ฉัน ไม่รู้จะอยู่ยังไงเดือนนี้ดีนะที่เธอเอาผักมาให้ แกก็บอก แกเธอมีอะไรกินนะบอกไม่มี <laughs> ตู้เย็นแห้ง แกก็เข้าใจชีวิตนะเพราะเราคุยกัน แกเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายเนาะเออแกก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเธออยู่บ้านนะเธออย่าเพิ่งไปไหน แกก็ไปกดเงินมาให้ แกก็บอกว่าขาดเหลืออะไรก็ให้บอกแกเนาะ เอาละค่ะพี่นีก็จะกลับบ้านเดินทางกลับบ้านเนาะก็ดีใจได้ผ่อนไปนิดนึงนะคะยังไงก็ให้มีกับข้าว ไอเราเป็นแม่เราก็ไม่กล้าบอกลูกนะว่ามันไม่มีนะมัน เอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สถานีรถไฟ เมืองที่พี่นีอยู่ เอาขึ้นลิฟต์กดลิฟต์ก่อน <laughs> กว่าจะผ่านด่านได้ เอาลงไปไหน อยู่ในลิฟต์จะเดินยังไง เรา กว่าจะถึงบ้านนะ เอาโทรศัพท์เข้า